วอลเปเปอร์ ขอแนะนำภาพพิมพ์วัสดุของ 3M เกรดสำหรับติดผนังปูน ปัญหาของลูกค้าคือต้องการติดวอลเปเปอร์ แต่ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากโรงจอดรถอยู่นอกตัวบ้านที่จะเจอทั้งแดดและฝน ขั้นตอนการสั่งพิมพ์มี สอง ขั้นตอนง่ายๆ เริ่มจากการวัดพื้นที่หน้างาน และทำการเลือกรูปภาพจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ชัตเตอร์สต็อก ดอท คอม เครื่องมือและอุปกรณ์การติดตั้งมีดังนี้ การติดตั้งบนวัสดุที่เป็นปูน จะติดแบบแห้ง ไม่มีการพ่นน้ำ เพื่อไม่ให้เกิดความชื้นบนผนัง การติดตั้งจะต่อลายระหว่างชิ้นที่หนึ่งและชิ้นที่สอง โดยจะให้วัสดุเกยทับกันหนึ่งเซนติเมตร เพื่อให้ชิ้นงานอยู่คงทน ขั้นตอนนี้เป็นการไล่ฟองอากาศให้ภาพเรียบเนียน ตัดส่วนที่เกินทิ้งนะคะ ใช้ลูกกลิ้ง กลิ้งรอยต่อของภาพให้สนิท กรณีที่ไม่มีลูกกลิ้ง ให้ใช้ขวดแก้วแทนได้ค่ะ ภาพพิมพ์เพิ่มความสวยงามของพื้นที่ สามารถตกแต่งพื้นที่ได้ทั่วไป ทั้งร้านค้า สำนักงาน หรือจะนำมาติดเป็นสื่อการเรียนรู้ของนักเรียน ก็ได้รับความนิยมเช่นกัน ภาพพิมพ์พิมพ์ด้วยวัสดุกันน้ำ มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน เรียกได้ว่า คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ